รื่องของศาสตร์และศิลป์นะครับอาทิตย์หน้าก็จะเป็นงานประเพณีสำคัญนะครับของชาวไทยเชื้อสายจีน และก็ชาวไทยเชื้อสายเวียดนามกันแล้วด้วยนะครับนั่นก็คือวันตรุษจีนนั่นเองถ้าหากว่าเป็นชาวไทยเชื้อสายเวียดนามเขาจะเรียกกันว่าวันตรุษเวียดนาม
ค่ะ ใช่
หรือว่าตรุษญวนนะครับ
อืม ค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราตามพี่หนูจูนศิริวัลนะคะ ไปติดตามเรื่องราววัฒนธรรมที่หลากหลายกันในศาสตร์และศิลป์เลยค่ะ
เชิญค่ะ
ใช่ครับ
หนูจูนตะลุยทั่วถิ่น ถึงดำดินหนูก็จะไป
หนูจูนตะลุยทั่วถิ่นนำเรื่องศาสตร์และศิลป์มาเจอเจอคุณแล้วค่ะ
หนูจะไปดู
ตอนนี้จูนอยู่ที่จังหวัดสกลนครค่ะ
จังหวัดสกลนคร หรือชื่อเดิมเมื่อครั้งสมัยศตวรรษที่ สิบเก้า คือเมืองสกลทวาปี ก่อนเปลี่ยนชื่อเป็นเมืองสกลนคร ในสมัยรัชกาลที่สาม และใช้มาจนถึงปัจจุบัน สกลนครเป็นจังหวัดหนึ่งในภาคอีสาน ซึ่งเป็นแหล่งชุมชนตั้งแต่ก่อนประวัติศาสตร์ ที่มีความหลากหลายในด้านต่างๆ โดยเฉพาะทางด้านศิลปวัฒนธรรม อาจเป็นผลสืบเนื่องมาจากการเป็นศูนย์รวมของประชากร หลากหลายเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์ และที่น่าสนใจคือ การเข้ามาของชาวเวียดนาม จากการทำสงคราม ชาวเวียดนามได้นำศิลปวัฒนธรรมเข้ามา และมาประกอบธุรกิจในสกลนครด้วย
ในเมืองสกลนครมีประชากรประมาณอยู่ในตัวเมืองนะประมาณสัก สี่หมื่น สี่หมื่น แต่สกลนครคนชาวไทยเชื้อสายเวียดนามมีประมาณ ทั้งลูกหลานประมาณหมื่นคนทำมาธุรกิจค้าขายตั้งแต่ ขายรถยนต์ขายทองขายวัสดุก่อสร้างขายเครื่องจักร รถเครื่องกลหนักจนถึงค้าขายในตลาด
นอกจากนี้จากคำบอกเล่าของชาวไทยเชื้อสายจีนในสกลนครว่า ชาวจีนได้อพยพเข้ามาลงหลักปักฐานในสกลนคร ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ เมื่อมีชาวจีนมากขึ้น จึงมีการสร้างศาลเจ้าต่างๆ เพื่อใช้กราบไหว้ เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ โดยเฉพาะในเทศกาลสำคัญ เช่นวันศาสตร์จีน และวันตรุษจีน เทศกาลตามความเชื่อของชาวจีนนี้ มีความสอดคล้องกับชาวเวียดนามที่อาศัยอยู่ในสกลนคร เนื่องด้วยความสัมพันธ์ทางวัฒนธรรมตั้งแต่โบราณ ครั้งเวียดนามเป็นส่วนหนึ่งของจีน ประเพณีตรุษเวียดนามหรือบางคนเรียกตรุษยวน ซึ่งถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ มีลักษณะเหมือนกับประเพณีตรุษจีน ทั้งวันที่จัดและพิธีกรรมที่ปฏิบัติ แต่ก็ยังคงไว้ซึ่งอัตลักษณ์ของชาวเวียดนาม
ความหมายของตัวแต่ละตัวหนังสือนี่ถ้าคนจีนก็จะอ่านเป็นภาษาจีน แต่ถ้าคนเวียดนามจะอ่านเป็นภาษาเวียดนาม แต่เป็นความหมายเดียวกันคำว่ากราบไหว้บรรพบุรุษนะคะ
แม้แต่ของไหว้ในประเพณีตรุษเวียดนาม ที่ขาดไม่ได้เลยคือเบ๋งจึง มีลักษณะคล้ายคลึงกับบ๊ะจ่างของจีน เป็นห่อสี่เหลี่ยมจัตุรัส ห่อด้วยใบตอง ภายในจะมีข้าวเหนียวถั่วเหลืองและหมูสามชั้น วันตรุษเวียดนามจะตรงกับวันตรุษจีน เนื่องจากใช้ปฏิทินจันทรคติเหมือนกัน คือตรงกับวันที่หนึ่งเดือนหนึ่ง ซึ่งในปีนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนี้ค่ะ
คนจีนและคนเวียดนามมาซึ่งยังคงรักษาประเพณีของจีนและเวียดนามไว้ พวกเราจึงได้ร่วมกันจัดวันปีใหม่เพื่อแสดงออกถึงความปรองดองความสามัคคีของคนในสังคม
วันนี้เรามาด้วยความรักความสามัคคี มาเฉลิมฉลองบุญคุณของแผ่นดิน
แม้จะต่างกันด้วยชาติพันธุ์ แต่ทุกคนก็ตระหนักว่าเป็นคนไทย อยู่ภายใต้พระบรมโพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างผาสุก
ข้าพเจ้าเป็นคนเวียดนามหนีร่อนสงครามมาพึ่งร่มโพธิ์สมภารแผ่นดินไทยขอบคุณน้ำใจปวงชนชาวไทยทั้งชาติ
สำนวนไทยที่เกี่ยวกับการปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับฤดูกาล เช่น ซื้อวัวหน้านา ซื้อผ้าหน้าตรุษ หมายถึง ซื้อของไม่ถูกเวลาย่อมได้ของแพง ทำอะไรไม่เหมาะสมกับเวลาย่อมเดือดร้อน ในวันตรุษต่างๆ ผู้คนจะนิยมซื้อผ้าเป็นของขวัญ หรือใช้ตัดเครื่องแต่งกาย ผ้าจึงมีราคาสูง แหล่งรวมของชุมชนหลากเชื้อชาติ ในนิวาสสกลนครสะท้อนเห็น ด้วยวัฒนธรรมขึ้นปีใหม่ให้ร่มเย็น ทั้งไทยจีนเวียดนามเน้นความรุ่งเรือง
สวัสดีปีใหม่ ซินเจียยู่อี ซินนี่วัดชัย จุกมือเหมยเอ
หลากวัฒนธรรมที่โดดเด่นจนกระทั่งหลอมรวมเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดสกลนคร ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ พรุ่งนี้หนูจูนจะกลับมา
ตกคนใดประเพณีไทยหนูจะไปดู
สวัสดีปีใหม่ในวันตรุษจีนล่วงหน้าด้วยละกันนะครับ
ค่ะ
แต่ว่ายังรออยู่นะครับ
ค่ะ
ยังรออั่งเปาอยู่เหมือนเดิมเลย
ก็ยังรออยู่เหมือนกันนะคะ
<laughs> ครับผม
ยังรอกันไปรอกันมานะคะ
ครับผมช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าจะพาไปบุกเบื้องหลังละครเรื่องอะไรกันบ้างติดตามชมกันครับ
สักครู่ค่ะ